ไม่ชอบ
ทำอะไรกันลูก
手ล้างมืออีเช
อัญญาพอแล้ว
ไปลงไปไอ้วาให้น้องล้างมือบ้าง
ปาไอวาลงไอวาลงลูก
ไปลง เสร็จแล้วค่ะเราเสร็จแล้วค่ะ
ปาตาอัญญาแล้วลูก ฮะ
เออเลย
แล้วคนนี้ทำอะไร
ค่ะสาว
เอาออกไปแล้วพี่น้อง
โอเค
เอาพ่อก็ต้องไปด้วยเหรอลูก
ลูก บ๊ายบาย ทำเองแล้วเนอะเดี๋ยวนี้ นี่
เอาไหน
เฮ้ย
เอาไหม
ทำอะไรอะ
ชอบ
ไม่ชอบ
ทำอะไรกันลูก
ชอบ
หนีมาสองคน มันยืนล้างมือกันอยู่สองคน
ล้างมืออีเช
เฮ้ย
ล้างมือ
ล้างมือเสร็จยัง อุ้ยไอวา
เงียบ
ทำเป็นเหรอ ไหนอ่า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 ไหนไหนไหนทำหน่อยสิลูกไหนไหนกดสบู่ไง
ไหนกดลองกดเลย กดเลย
สบู่ออกไหมคะ ฮะ อ่ะออกไหมลูก เอ้าถูก่อนสิ ถูมือก่อนอืม อ่ะอัญญาอัญญา
อ่าพี่เปล่า
อ่าพี่ฟ้ากดให้อัญญาหน่อย
อ่าไอ้ถูถูก่อนสิคะ
อ่าถูมือก่อน ถูมือก่อน
เอาทีละคนเอาทีละคนลูก
ถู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 
เก้าอี้มันแค่ อันเดียว
ขอยางสวยใช้มือใช้มือข้างหลังค่ะ
ไปเช็ดมือได้แล้ว ล้างเสร็จแล้วไปไปไป
ใช้มือใช้มือ โอเค
เอานี่ถูไปถึงนู่นแล้ว อัญญา พอแล้ว
ไปลงไปไอ้วาให้น้องล้างมือบ้าง
ปาไอวาลงไอวาลงลูก
ไปลง เสร็จแล้วค่ะเราเสร็จแล้วค่ะ
ปาตาอัญญาแล้วลูก ตาน้องค่ะ ปาอัญญาค่ะ ตาหนูแล้วเอาเอา เอา
อย่า
เอาถูมือก่อน ถูมือ ถูมือยัง
ถูก่อนค่ะโอเค
สะอาดยัง เดี๋ยวเดี๋ยวยัง เมื่อกี้หนูถูขึ้นมาถึงไหนเนี่ยลูก ล้างออกให้หมดสิคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นลูก
ไหนเมื่อกี้ เมื่อกี้สบู่มันเลอะตรงไหนบ้าง นี่ตรงข้อมือนี่ เอ้า
เออเออแล้ว
ล้างตรงข้อมือด้วยค่ะ
เออเออแล้วพ่อพ่อ
ฮะ
จริงหรือเปล่าจริงหรือจริงหรือเปล่า
เสร็จยังคะ พอแล้ว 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 เช็ดมือ เช็ดมือแล้วค่ะ
เออเออเลยค่ะ
เช็ดมือแล้วค่ะ ฮะ
เออเออเลย
แล้วคนนี้ทำอะไร
เออเออเลยเออยังไงคะ
มาเช็ดมือค่ะ มา
เขาหนีกันมาสองคนเหรอ
ใช่ ไม่รู้ว่ามันเงียบทำไมถึงเงียบกันจังเลย
ไปพอแล้วค่ะไป
ไปเร็ว
อ่ะเสร็จแล้วลูก เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ไปได้ละ
พอแล้วล้างมือแค่นี้พอแล้ว
มือเปื่อยแล้วลูก มือเปื่อยแล้ว ไป
ไปไป
เอาเอาเก็บ เก็บนี่ด้วย เก็บ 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 เก็บนี่ด้วย เก็บ เก็บ เก็บก่อน เก็บก่อน
พอแล้วพอแล้ว
เก็บค่ะ เก่งมาก ไป เสร็จแล้วค่ะ
เอา ไปค่ะ ผู้หญิงออกไปค่ะ ผู้ชายจะเข้าห้องน้ำค่ะ
อ้าวเหรอ
ไปค่ะ ผู้หญิงสาวไปค่ะสาว
ไปแล้วพี่น้อง
เอาพ่อพ่อก็ต้องไปด้วยเหรอลูก
โอเค ลูก บ๊ายบายทำเองแล้วเนอะเดี๋ยวนี้ นี่
เอาไหน
เฮ้ย
เอาไหม อันนี้เหรอ